แล้วผมบอกทุกคนศิลปินในวงห้ามอิจฉาน้อง ห้ามอิจฉาน้องเด็ดขาด น้องอายุเท่านี้ แล้วน้องมาชูทุกคนขึ้น สมมติว่า ก่อนหน้านี้ผมเคยพูดว่า ถึงไม่ใช่อุ๋งอิ๋ง ถึงจะเป็นคนอื่นหรือใครก็ช่างภายในวง ถ้าคนหนึ่งดัง สาวน้อยดัง
แม่นครับ
และทุกคนมีการมีงานด้วยกันที่จะหล่อเลี้ยง เหมือนยูทูบทุกวันนี้เห็นบ่ ทุกคนไปนำกันหมด ได้ยอดวิว ได้คนติดตามขึ้นนำกันหมด แล้วเรามีงานเจ้าภาพเขา คนเขามาในวิก ยอดคนชมเยอะกว่าทุกรอบที่สาวน้อยมาปิดวิก ตั้งแต่หลังโควิด กระแสครับ นี่คือว่าเป็นกระแส สิให้หนุ่มโจมาปั่น สิหนุ่มโจอยู่ซื่อๆ มันก็บ่แม่นหนุ่มโจบัดนี้
แม่นครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ซอยเบิง ซอยแชร์ คลิปวิดีโอเป็นแฮงใจค่ะ บ่ว่าจะเป็น FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ บ่ว่าจะเป็นท่านที่ติดตามอยู่แล้ว หรือว่าท่านที่มาพ้อมาเห็นกันใหม่ ฝากเบิง ฝากแชร์ ฝากติดตามกันต่อไปนะคะ พี่น้องคะ สืบเนื่องมาจากมื้อวานนี้พี่น้องคะ ต้องขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งกับช่องยูทูปปิยพรลำเพลินออฟฟิเชียล มื้อวานนี้สาวน้ำยืนได้ไปเอาคลิปบางช่วงบางตอนของแม่ปิยพรนะคะ นางเอกน้อยประจำสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเอ้ย <laughs> คือเอามานั่นบ่ได้เต็มคลิปนะคะพี่น้อง คือเอามาบางส่วนเด้อ พี่น้องอยากเห็นคลิปที่สาวน้ำยืนเอามามื้อวานนั่นแบบเต็มๆ ต้องไปติดตามที่ปิยพรลำเพลินออฟฟิเชียลนะคะพี่น้อง พอดีเป็นคลิปเก่าๆ ย้อนกลับไปประมาณ 7 เดือนที่ผ่านมาที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งมื้อแรกเลย มื้อแรกที่แม่หน่อยพ่อเอกพาไปส่งที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง แล้วก็ในช่วงนั้นแม่ปิยพรเพิ่นก็ถือว่ามาทักทายกับอีหล่า มาสัมภาษณ์เป็นมื้อแรก ได้พ้อกันกับเพิ่นเป็นมื้อแรกอะนะคะ สาวน้ำยืนเห็นเพิ่นเอากลับมาย้อนให้พี่น้องเบิ่ง ก็เลยมาคิดว่า เออ เฮามาถ่ายคลิปอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย สาวน้ำยืนมาถ่าย 13 กุมภาพันธ์ 2566 มื้ออีหล่าอุ๋งอิ๋งมาแก้บนที่หน้าศาลแม่ฮันนี่ ก็คือก่อนระยะเวลาก่อนนั้น สาวน้ำยืนบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง แต่ว่าได้ติดตามอยู่ ก็เลย เออ เฮายังบ่ทันมีคลิปเหล่านั้น หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนวันที่ 13 กันยายนน่ะ สาวน้ำยืนยังบ่ทันมีมาฝากมาต้อนพี่น้องเลย ก็เลยคิด ฉุกคิด คิดขึ้นมาได้ ก็เลยขออนุญาตหยิบยืมเพิ่นมาเป็นบางช่วงบางตอน ตามที่พี่น้องได้เห็นนั่นนะคะ แล้วว่าตอนนี้มีพี่น้องมาคอมเมนต์ บอกว่าคลิปนี้ข้อยบ่ทันได้เบิ่งเลย สาวน้ำยืนขอบคุณหลายๆ ว่าซั่น อ้าว แม่นติ ก็เลยว่าเนาะ แล้วก็มีคนมาพิมพ์อีก สาวน้ำยืนลองหาคลิปแบบนี้นะมาฝากมาต้อนอีกแน่ว่าซั่น อาจจะเป็นคลิปที่พี่น้อง อาจจะเคยเห็นแล้ว อาจจะเป็นคลิปที่บางเทื่ออยู่ในช่องของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่พี่น้องอาจจะยังบ่ทันได้เห็นจั่งซี้แม่นบ่คะ ตามที่พี่น้องบอกสาวน้ำยืนมา เพราะฉะนั้น เอ้า มื้อนี้จัดให้อีกคลิปหนึ่ง ขออนุญาตพ่อกานต์ชัย ช่องกานต์ชัยลำเพลินออฟฟิเชียลเด้อพี่น้องเด้อ คลิปเต็มอยู่ที่ช่องนี้ แล้วก็ระยะเวลา 7 เดือนที่ช่องนี้ คลิปนี้นะคะ ทำไมอุ๋งอิ๋งตามหาพ่อโจ คลิปนี้เนี่ยค่ะพี่น้อง มียอดวิวถึง 1,100,000 วิวนะคะ แบบสุดยอดแฮง เป็นมื้อที่อีหล่าเอาพวงมาลัยดอกดาวเรืองพร้อมกับเงิน 500 บาทมั้งพี่น้องค่ะ ติดไป แล้วก็ไปกราบพ่อโจ พ่อโจรับพวงมาลัยมา พ่อโจเอาเงินออกจากพวงมาลัยคืนให้อีหล่า เอาไปซื้อขนม เอาไปซื้อตุ๊กตา พ่อเอาแต่พวงมาลัยหม่องนี้จั่งซี้นะคะ แล้วก็ความในใจของพ่อโจ ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน คลิปนี้คลิปแรกว่าซั่นนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพี่น้องติดตามคลิปนี้กับสาวน้ำยืนนะคะ คือขออนุญาตเอามาจากพ่อกานต์ชัยบางช่วงบางตอน เพราะว่าของเพิ่นคลิปค่อนข้างจะยาว 30 กว่านาที เพิ่นเป็นคลิปไลฟ์สด สาวน้ำยืนขออนุญาตหยิบมาบางช่วงบางตอน มาฝากมาต้อนพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแล้ว พี่น้องมีความรู้สึกจั่งใดแน่ จากวันนั้นถึงวันนี้ ขอความรู้สึกของพี่น้องใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ พี่น้องเบิ่งแล้ว มีความรู้สึกจั่งใดแน่ และคิดเห็นเป็นประการใดแน่นะคะ ขอคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ทุกคลิปวิดีโอนะคะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ
โพดโพบักโมบักแตง จวดจ้าดฟาดบึ้ม
บอกลำเพลินอยู่ว่าลำเพลินโตขึ้นมาเสียงดีเหมือนพี่อุ๋งอิ๋ง ลำเพลินรู้จักพี่อุ๋งอิ๋งไหมเนี่ย
เหรอ
ใช่
โอ้
เดี๋ยวจะมาขึ้นมา เดี๋ยวพาไปอยู่พี่อุ๋งอิ๋งกินข้าวอะไรนะ อันนี้คือ เพื่อจะโปรเจกต์ใหม่เนาะ
แม่น
ก็คือเอาตรงๆว่าพ่อลงทุนประมาณ 500,000 บาทเนี่ย
ป๊าด
คือเอาตรงๆคือโปรเจกต์นี้ก็คือสามเพลงรวดเหมือนค่ายใหญ่ที่ทำ
ต่อ ต่อ ต่อ
แม่น
อ๋อ
อันนี้ก็คือว่า ถ้าน้องบ่มีของหรือถ้าน้องบ่ได้ ลูกสาวนี่ถ้าบ่แม่นด้วยกัน เขาคิดว่าเนาะ ลูกอาจสิค้ำสิคูณสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่างเมื่อวานนี้รู้สึกว่าดีใจประทับใจได้ยินลูกบอกเขาว่าจะทำให้สร้างชื่อให้สาวน้อยแพงนี่ดังๆ ปังๆ มากกว่านี้ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า
คำว่าน้องมีของนี่ของ
คำว่าคือมีของนี่แม่ คือด้วย
ความสามารถ
ความสามารถ การร้อง การลำ
อยู่ในตัว
แม่นแม่ แม่น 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 แม่น
มีของแบบ
มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าเสี่ยบี้บอกเอาชุดมาให้
นี่ไง ก็ใส่อยู่นี่ไง
โอ้ ดูดีขึ้น ดูดีมาก ต้องขอบคุณ
สวยเลย
เสี่ยบี้ด้วยนะครับ เสี่ยบี้ออฟฟิเชียลนะครับ ฝากแฟนๆ คอยกดติดตามนะ มื้อนี้เพิ่นได้ โอ้ ความฮักแพง แล้วมื้อนี้มามอบ เมมีหอดมาลัยว่ะ
มาลัยมีหอด
ไม่เป็นไร ส่วนเรื่องตังค์มาลัยพ่อจะรับไว้อ่ะ ส่วนเรื่องตังค์เอากลับขึ้นไปสู่ลูก
พออะไรแล้ว
แต่ว่านี่ของพ่อมีมาลัยตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ส่วนตังค์ลูกเอาไว้ซื้อขนม เอาไว้ซื้อตุ๊กตา ไว้ซื้อตุ๊กตา
เต็มรถแล้ว
เต็มรถแล้ว
ให้ค้ำให้คูณ อันนี้เลี้ยงเอาซ้ำลูกซ้ำเต้าได้นี่ อันนี้ไอ้ย่านะ ต้องออกคลิปกับย่าวันละคลิปก็ยังดี
ว่าคุณย่าให้พรไปแล้ว
นั่นแหละ ไม่มีป้าป๋าวันนี้ก็ไม่มี คือย่านี่ก็คือผู้กำเนิด
ไม่มีคุณย่า
ไม่มีคุณย่า ไม่มีป้าป๋าในวันนี้ แม่ต้องเข้าใจนะลูกนะ ต้องเคารพ เคารพย่า จากอะไรก็จะยกไว้เหนือหัว นี่คือคุณย่า ไม่มีป้าป๋า ไม่มีพ่อเธอในวันนี้ต้องไม่มี มื้อนี้เลื่อนลงมา มาพ้อเฟซบุ๊ก เพิ่นว่าพ่อเพิ่นจากไปไม่มีวันกลับ ผมว่าจะแชร์แล้วผมว่าจะพูดว่า เดี๋ยวพ่อจะสานฝันต่อ เดี๋ยวพ่อคนนี้จะเป็นคนสานฝันต่อ พอดีมีโทรศัพท์สายเขาเนี่ยเพิ่งคิดได้เลยเนี่ย เพิ่งคิดได้ ใช่ไหมลูก ที่พ่อ ที่อันนั้นลูกพ่อมันว่า ที่โพสต์มันว่า แล้วก็บอกว่าหนูจะตั้งใจหมอลำสื่อสารอะไรยังไงเนาะ ผมเห็นแล้วผม เมื่อคืนน้ำตาไหลไปรอบนึง ตี 49 นาที
เรียกว่า
ครูเพลงส่งเพลงมาให้ ครูเพลงส่งเพลงมาให้ ทำเอาน้ำตาไหล น้ำตาไหลยังมาที นี่เอาตรงๆเนาะ บ่แม่นญาตินมจูเด้ เขาเป็นใครอ่ะ
บ่เป็นพี่บ่เป็นน้อง
บ่เป็นพี่บ่เป็นน้อง บ่เป็นลูกบ่เป็นหลานโดยจริง
ว
าสนา
เอ้า
เขาเอิ้นว่าฟ้าส่งมา
แต่ว่าทำไม เขาเรียกว่าพ่อตั้งแต่วันแรก แต่ผมตอบเฟซ แล้วก็แต่มาหลังในที่บอกว่า ได้เห็นมารู้ทีหลังว่า ดีใจหลายว่าพ่อโจตอบเฟซ แค่ตอบเฟซเนี่ย บ่ได้ว่ารับบ่รับเด้ เพิ่นกระโดดลุกจากที่นอนดีใจว่าพ่อโจตอบเฟซ วันนี้ผมเลยไปลิงก์มึง ไปเลยส่งลิงก์ยูทูปมาเนาะลูกเนาะ รัตนาพรวอนแฟนนั่นน่ะ เลยเข้าไปฟังเบิ่ง อันนี้จุดเริ่มต้นจริงๆนะ เฮ้ย เด็กน้อย เพิ่นเรียกว่าเพิ่นอยู่ 16 ปี 16 ปี ผม เอ้า
เสียงคือสิคักแท้วะ <laughs> เสียงคือสิกว้างแท้วะ
ก็เลยเอา เดี๋ยวไปพ้อกันว่างั้น เดี๋ยวพ่อจะไปศรีสะเกษอยู่ ก็เลยถามเพิ่นในเรือล่างแหละว่าเป็นคนศรีสะเกษ จ้า จ้า สัน จ้า สี่ อันนั้นอันนี้
อันนี้แค่ไม่กี่วัน
ไม่กี่วันเลยแม่ ก็เลยว่า เดี๋ยวพ่อไปเล่นเมืองเลย แล้วก็สิตีไปศรีสะเกษ บัดนี้ผมก็ฮอดศรีสะเกษแล้วเนาะ ประมาณทุ่มกว่า ก็เลยลงจากรถมาล้างหน้าล้างตา อาบน้ำ น้ำก็บ่ได้อาบ ล้างแต่หน้าแต่ตา ปากคอหูเนาะ ก็เลยมาไลฟ์สด ก็เลยมาถือกล้อง บัดนี้ว่า คืออีกเครื่องนึงก็เลยว่า พ่อ หนูฮอดหลังเวทีแล้วเด้ พ่อ หนูฮอดหลังเวทีแล้ว โอเค เดี๋ยวพ่อเดินไปหา พ่อเดินไปปุ๊บ เพิ่นก็มากับแม่ เห็นมากับแม่ พอเห็นมากับแม่ปุ๊บ ก็บ่ได้มีความโดดเด่นจากศิลปินที่เรารู้ว่าธรรมดา แต่ว่าก็คือ เขามีคิดอยู่ในใจเลย ตอนที่มันมาสัมภาษณ์ ที่เขาเปิดคลิปมานั่นแหละ เฮ้ย เด็กคนนี้มันมีของว่ะ 16 ปี เหมือนเราที่เคยรับวรชัย เหมือนเคยรับอนิสา แต่นิสัยเรายังไม่รู้หรอกว่าใครอะไรยังไง แต่เบื้องต้นที่เรารับศิลปินก็คือ โอเคว่าน้องคนนี้มีของ แต่ว่า 26 ปี เขาคิดว่าในใจเนาะ 16 ปีเด็กน้อย ม.4 สมัยเขารับมา เพราะว่าเขาถามว่าเพิ่นบ่ได้เรียนแล้ว เรียน กศน. ก็เลยว่ามันลำบากเด้ลูก สิมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง สิมาได้บ่ หนูไปได้อยู่เด้พ่อ หนูเรียน กศน. ไปได้ซุงานเด้ เพิ่นว่าคำนี้ ก็เลยว่าเลยนัดกันนั่นล่ะ ก็เลยย้อนไปคิดว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ เด็กหญิงคนนี้มีอนาคต พ่อขึ้นไปมิกซ์เสียงทั้งฮ้าน โอ้โห เสียงมาจากไหนอะ
เออ
มื้อแรกที่มาฝันมันมา
ตอนร้อง
ฟัง ได้
เสียงธรรมดา
ได้แต่ฟัง
ตอนร้องผาแดงของอ้ายบ่ ยังเป็นเสียงธรรมดา ที่ใส่ไมค์ แต่ว่าพอขึ้นไปร้องทั้งฮ้านแม่ แสงตะเว็นจ้า
ขนลุกครับ ขนลุก
แสดงว่ามัน
เนี่ย
แสดงว่าลูกโจนี่
ลูกข่อยคือลูกเจ้าล่ะ
แม่เชื่อว่าผมอัดสอดเลยเด้ อันนี้วินาทีนี้ไม่เคยพูดให้ใครฟัง ไม่เคยออกช่องไหน ไม่เคยเปิดใจขนาดนี้
บ่เคยแบบ
บอกกับนนท์อยู่เนี่ย นนท์ คนปานแมงหมี่ว่าเสียงปานช้างปะ
ได้ยิน
นนท์หัวเราะ นนท์ คนปานแมงหมี่ แต่ว่าเสียงปานช้างวะ แสงตะเว็นจ้าขึ้น นักร้องหลังฮ้าน หลายๆ คนงวกซ้ายงวกขวา
ผมว่า ผมคุยกับเอก เอก เฮ้ย เสียงคือดีแท้ ผมสะดุดหู ฟังคำแรกแล้วสะดุดหูเลย
แม่น แล้วก็ได้ แต่ว่าก่อนที่ผมที่คิดว่า ทำไมต้องเลี้ยงลูกมาเสร็จหลังฮ้าน เพราะว่า เอาตรงๆ คือเราฟังมาแล้ว ผ่านการออดิชั่นในหูเรามาแล้วว่า เด็กคนนี้ 16 ปี รัตนพรวันแฟนเนี่ย บ่ธรรมดา ก็เลยว่าถามมาได้อีกปุ๊บ ผมก็เลยว่าถ้าวงใหญ่เขาไปไม่ได้ จะไปลองรถแห่ ที่คิดไว้ในใจเด้
ครับ
อันนี้ที่คิดไปคนเดียวอยู่ในใจ แต่ว่าน้องเขา มาสมัครวงใหญ่ ดวงเขาอาจจะ เพราะถ้าผม พอผมจะประกาศรับสมัครเลยเด้ รถแห่ ประกาศรับสมัครรถแห่ ประกาศรับสมัครวงใหญ่ แต่ว่าดวงในใจคิดเลยแล้วว่า ดวงเขาจะมาสมัครวงใหญ่แน่
สมพงษ์อยู่กับวงใหญ่
แม่นครับ แม่นครับ ถ้าจะตอนผมประกาศว่ารับสมัครนักร้องรถแห่ เขาก็ทักมาแต่เลยเด้ แต่ว่าผมประกาศรับ อยากได้ผู้หญิงศิลปินสองถึงสามคน ขึ้นบนเวทีสาวน้อยเพชรแพง เพิ่นก็เลยทักมา พอทักมาแล้ว เห็นในคลิปมาแล้วก็เลย โอ้ เฮ้ย เด็กน้อยคนนี้มันลำซิ่งได้ด้วยว่ะ เออ โอ้ เสียงบ่ธรรมดา ใช้ได้ว่ะ ไม่ใช่ 16 ปียังขนาดนี้ เขาคิดว่าจักประมาณ 2-3 ปีแล้วว่ะ น่าจะใช้งานได้เลย ก็เลยว่าศรีสะเกษเจอกันเด้อลูก เพิ่นว่าเรียนอยู่ใกล้บ้านเพิ่น นั่นแหละ พอมาแล้ว หลังจากมีเสียงแล้วปุ๊บ โอเค พอมีเสียงปุ๊บ เสร็จปุ๊บ ถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บ แต่ว่าในใจคือเอาตรงๆก็คือรู้แล้วล่ะว่าสิน้องมาทำงานแล้ว อันนี้ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ก็เหมือนวรชัยกับนิสาล่ะ คือในใจกันเลย คือเราไปเราก็เลยเอิ้นเขามาบ้านพักแม่ เห็นไหม เหมือนกัน คล้ายๆ กัน คล้ายๆ กัน พอปุ๊บ แต่พอลงคลิปเสร็จปุ๊บ
บ่เลยบึ้ม
นี่ต้องขอบคุณแฟนคลับ FC ดิ แต่ว่าไม่ใช่หนุ่มโจไม่รับ ผมรับอยู่ในใจผมอยู่แล้ว ไม่งั้นไม่เรียกน้องเขามาขนาดนี้หรอก ครับ แล้วก็รู้ได้เห็นความสามารถน้องเขาแล้วล่ะ แม่นครับ แต่ว่าพอโพสต์ปุ๊บ โอ้โห ทั้งเพจ ทั้งยูทูป นี่หนุ่มโจต้องขอบคุณแฟนคลับ รับบ่รับมันขึ้นอยู่แล้ว ผมเข้าใจอยู่ครับ แต่ว่าแฟนคลับเป็นตัวผลักดัน เป็นตัวส่งเสริม แล้วก็มองเห็นความสามารถของน้อง แล้วผมหลังจากที่รู้ว่ามันกระแสมาแบบนี้แล้ว ต้องโทรคุยกับแม่อีกเด้บัดนี้ คุยกับแม่ แม่เพิ่นนั่นแหละ แล้วก็เอางี้มาบ้านเลย แล้วมาคุยรายละเอียดกัน เพราะว่าเรื่องรับนี่มันรับตั้งแต่ สิรับตั้งแต่น้องส่งคลิปมาแล้วล่ะ อันนี้ความในใจนะครับ
ครับ
เฮาสิรับตั้งแต่น้องส่งคลิปมาแล้ว มันเป็นดวงของนางจริงๆ นางส่งมาคลิปมาหาพ่อ ประมาณเดือน 2 เดือนที่แล้ว ผมก็เห็นข้อความ
อ๋อ
มันไปขึ้นอยู่หม่องอ่านหลังๆนี่ มันบ่ขึ้นหม่องข้อความก็คือ สมมติว่าถ้าเป็นเพื่อนกัน มันไปขึ้นอยู่เพียหม่องสแปมหม่องเอียงไปพู้นน่ะ เนี่ยจังเสีย เพียหม่องคนปุ๊บสแปมสแปมพู้นน่ะ นี่เห็นบ่นี่ ผมเลยแม่นข้อความสแปมหม่องลึกๆพู้นน่ะ ก็เลยตัวนี้ก็เลยว่า พ่อเพิ่นว่าเพิ่นเห็นพ่อตอบไปเพิ่นดูด แม่เพิ่นว่าเห็นพ่อโจตอบรับ กระโดดออกจากที่นอนดีใจหลายว่าพ่อตอบมาแล้ว พ่อตอบมาแล้ว
ว่าให้ได้รับด้วยว่าติ
แม่น แล้วยิ่งมาสัมภาษณ์เมื่อคืน เพิ่นเคยไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่แม่นบ่ แล้วเพิ่นอธิษฐานว่า ขอให้ได้มาอยู่หมอลำ
แสดงว่าแม่ฮันนี่ส่งมาก็
<laughs>
ขอให้มาอยู่หมอลำ
เออ ฮันนี่สิอีสานนี่นะ
ขอให้ชีวิตจะขึ้นดีขึ้นนั่นแหละ แล้วเปรียบถึงว่า
แม่เพิ่นพาขี่มอไซค์ไปไหว้ศาล
มันเลยส่งมาถึงผลงานเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน เนี่ยเป็นที่มาของคำว่าหอบฝันมาหลังฮ้าน หอบฝันมาหลังฮ้าน มาจากไสบัดนี้ คำนี้ ฟังแต่ชื่อกะ มันเข้ากับคนนี้
แต่ว่าแม่ฮันนี่ส่งมานี่
มันเข้ากับคนนี้ ผมหลับตาลงเมื่อคืนตี 4 19 นาที หลับตาลง ฟังเพลงได้เคิ่งเพลง ฮ้องไห้แม่น้ำตาไหล ก็เลยคิดว่า เอ้ย บางครั้งก็คิดว่า เขาเป็นใครวะ มาแต่ไสวะ ลูกหลานก็บ่แม่น ลูกหนุ่มโจก็บ่แม่น แต่ว่าทำไมน้ำตาผมน้อย เพราะว่า นึกถึงคนเฮามันมีความฝันกันทุกคนเลยครับ
ครับ
ผมก็มีความฝันเหมือนกัน หลายๆ คนก็มีความฝันครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้ไปถึงฝันได้ส่ำใด แต่ว่าน้องทุกวันนี้ เขากำลังก้าวเข้าสู่เดินหาฝันตัวเอง หนุ่มโจในฐานะที่ผู้บริหาร แล้วก็เอามาเลี้ยง เขามาเลี้ยงเอาส่ำลูกส่ำเต้าที่
ครับ
แม่เขาฝากไว้ก็เอามาเลี้ยงเอาส่ำลูกส่ำเต้า ถ้าจั่งซั้นบ่คำว่าลูกเต้านี่ ภายในโปรเจกต์ไม่เคยทำศิลปินถึงสามเพลงแบบนี้ อันนี้คือปล่อยมาครับ ผมปล่อยมาเลย แล้วผมบอกทุกคนศิลปินในวงห้ามอิจฉาน้อง ห้ามอิจฉาน้องเด็ดขาด น้องอายุเท่านี้ แล้วน้องมาชูทุกคนขึ้น สมมติว่า ก่อนหน้านี้ผมเคยพูดว่า ถึงไม่ใช่อุ๋งอิ๋ง ถึงจะเป็นคนอื่นหรือใครก็ช่างภายในวง ถ้าคนหนึ่งดัง สาวน้อยดัง
แม่นครับ
และทุกคนมีการมีงานด้วยกันที่จะหล่อเลี้ยง เหมือนยูทูปทุกวันนี้เห็นบ่ ทุกคนไปนำกันหมด ได้ยอดวิว ได้คนติดตามขึ้นนำกันหมด แล้วเรามีงานเจ้าภาพเขา คนเขามาในวิก ยอดคนชมเยอะกว่าทุกรอบที่สาวน้อยมาปิดวิก ตั้งแต่หลังโควิด กระแสครับ นี่คือว่าเป็นกระแส สิให้หนุ่มโจมาปั่น สิหนุ่มโจอยู่ซื่อๆ มันก็บ่แม่นหนุ่มโจบัดนี้
แม่นครับ